ท่องทีสปอร์ตเจ็ดนี่ก่อนโด่งดังมากลูกหนังติดล้อนะฮะนำมาเอง นะศิลปินดาราอยู่ของเขาเยอะ ของเขาพวกศิลปินดาราแต่ของผมพวกตลกดาราเยอะมาเตะกันได้ ก็สนุกสนานนะบอลตำรวจนะเราชอบ นี่นั่งนั่งใกล้ๆนั่งใกล้ๆนั่งใกล้ๆนะนี่โอ้โห เอ่อ
อืมมิก
มูลนิธิเนี่ยของอะไรฮะของอะไร ร่วมร่วมร่วมนะ อ่าร่วมกตัญญูแซวเล่นได้เนาะเออเห็นมีหนวดนะโอ้ ยอด เจ้านายเดินดูไม่ไม่ตึก
เฟรมเข้าเฟรม
ว่า เอ่ออันนี้น้องผู้หญิงก็เป็นร่วมเหมือนกันใช่ไหม หุ่นจำมั่มน่ารักฮะ
ครับก็เหลือเวลาอีกไม่มากนะครับเอายังไงครับ
ตัดมาดี
อ๋อสกัดไว้ได้
ถือกระเป๋า หมดเวลาการแข่งขัน
อ่ะ ครับ
ไป
ในครึ่งเวลาแรก
สุดยอดมาก
ครับสกอร์ยังไงครับพี่
สกอร์นะแชมป์เก่าบาง